Do you want to know? <laughs> well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because... <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, on, you come along? สวัสดีค่ะมนโชนชาแนลปัตตานะคะวันนี้มนโนจะมาทําสเต็กค,ค่ะอันนี้ก็ประมาณกิโลกว่านะคะเป็นเนื้อสันในนะคะมนโนทําสเต็กให้กับลูกนะคะมนโนไม่ทานเนื้อค่ะแต่สามารถทําอาหารได้ก็วัตถุดิบของมนโนก็จะมีเนื้อเนื้อสาหรับทําสเต็กนะคะทําง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยมีแค่พริกไทยดาป่นนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เกลือค่ะแค่นั้นเอง ง่ายๆนิดเดียวแล้วก็ใช้มือในการขัดนะคะมโนก็จะทำใส่ถั่วนะคะถั่วนี่ก็เป็นวัตถุดิบที่มโนปลูกเองนะคะอันนี้ก็เป็นถั่วที่เก็บมาจากสวนนะคะเป็นถัว่วอันนี้ไม่ใช่ถั่วแก่นะคะแต่เป็นถั่วสีเหลืองนะคะอันนี้ก็เป็นสีเขียวนะคะนี่ค่ะแบบง่ายๆค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าต้องทายังไงบ้างมโนก็จะหั่นนะคะแต่ความที่ว่าเนื้อมันยาวนะคะมโนจะหั่นเป็นครึ่งก่อนนะคะ เนื้อสเต็กเนี่ยนะคะเราจะหั่นเป็น,นลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะแตท่ที่บ้านมโนโนี่จะหั่นเป็นสไลด์นะคะเพราะว่ามันจะสุกเร็วแล้วก็จะสะดวกกว่าก็หั่นสไลด์ก็จะประมาณแบบนี้ค่ะบบค่ะหรือเราจะหั่นเป็น สี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้ค่ะแบบนี้โดยทั่วไปที่เราไปเห็นที่เขาขายตามร้านสเต็กเขาก็จะหั่นประมาณนี้หรืออาจจะหนาขึ้นไปอีกนิดนึงแต่มันจะใช้เวลาหน่อยในการทำให้สุกนะคะอันนี้คือมโนทำให้ดูนะคะ มาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าลูกสาวของมนูเขาทานไม่เยอะค่ะอันนี้เป็นสเต็กแบบสไลด์นะคะบางๆแบบนี้จะสุกเร็วค่ะ น,นี่คือวัตถุดิบที่เราจะเตรียมไว้นะคะอันนี้คือเนื้อนะคะในส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะคะมโนก,ก็จะนําไปแช่ตู้เย็นนะคะเดี๋ยวเนื้อมันจะเสียนะคะก็จะใส่กล่องไว้อย่างนี้ค่ะ งั้นมนโนก็จะหั่นกระหล่ำปีนะคะเพื่อที่จะมาทำเป็นผักในการทานกับสเต็กนะคะแล้วก็มนโนมีมันฝรั่งที่ต้มไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูค่ะว่าทำยังไงแบบง่ายๆนะคะสไตล์มนโนนะคะเราก็จะหั่นผักสไลด์นะคะเป็นอันบ,อบางๆนะคะ อนนโนเป็นแม่บ้านนะคะไม่ใช่เหมืออาชีพค่ะก็ทุกอย่างจะประยุกต์ใช้แล้วก็ทําตามที่คนในครอบครัวเราทานเท่านั้นนะคะอันนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นผักที่มนโนเตรียมไว้ค่ะ๋ยวให้ดูนะคะนี่ค่ะแล้วก็ทัวสองสีนะคะ อันนี้คือเหมือนจัดแต่งสีสันนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสเต็กกันค่ะเดี๋ยวสักรู่รอให้กระทะร้อนก่อนนะคะตอนนี้ก็ใช้มนโนใช้กระทะแบบนี้ค่ะสำหรับทำสเต็กนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวก็เปิดไฟนะคะ อันนี้คือเป็นวัตถุดิบที่มโนเตรียมไว้นะคะ,ะมันต้มเนะะี่ยค่ะเป็นมันฝรั่งที่เราปลูกเองนะคะก็จะแตกต่างจากในร้านค้านิดหน่อยนะคะจากซปเปอร์มาร์เก็ตก็จะใหญ่หน่อยแต่อันนี้คือเราปลูกเองค่ะก็จะประมาณนี้นะคะคนฟินแลนด์นะคะเขานิยมที่จะปลูกผักปลูกทํากิจกรรมหน้าร้อนนะคะแล้วก็มีผักกินเป็นพืชผักสวนครัวเป็นอะไรที่มีความสุขแล้วก็ชอบปลูกทานมโนจะใช้ทาสเต็กวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีเกลือนะคะเกลือมีเกลือมีอมีเกลือมีพริกไทยดำแล้วก็มีเนยแค่นี้ค่ะวัตถุดิบง่ายๆเลยสำหรับทำอาหารที่ที่นี่นะคะ อนนี้เตาก็เริ่มเริ่มร้อนลแล้วค่ะเวลาเราเอามือไป mm hmm. กาเรียกว่าอังไฟเนาะก็เริ่มอุ่นๆร้อนๆขึ้นมาแล้วค่ะต้องรอให้ร้อนกว่าน,นี้ค่ะแล้วเราค่อยทําสเต็กนะคะในระหว่างที่รอกระทะให้ร้อนนะคะมันก็จะเริ่มใส่เครื่องปรุงนะคะลงไปในในเนื้อสเต็กนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะใช้ใช้เกลือนะคะ นี่ค่ะใส่เกลือแล้วก็เราก็จะโรยไปในตรงเนื้อสเต็กของเรานะคะแล้วก็พริกไทยดำค่ะัน,นี้ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ กระทะเราร้นได้ที่แล้วนะคะอันนี้ร้อนได้ที่แล้วนะคะ,นนะ,คะเราก็จะใส่เนื้อสเต็กลงไปก่อนนะคะเราก็ใส่ด้านที่เราใส่ซอสลงไปนะคะก็จะใส่ไปอีก อันนี้คือสเต็กแบบหนานะคะที่มโนสาธิตให้ดูนะคะว่าเราจะหั่นแบบหนานะคะอันนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะทําด้วยกันค่ะจะมีสองไซส์นะคะเห็นไหมคะแล้วก็แบบนี้แล้วก็จะทำกระดกแต่ด้านที่ไม่ซอสนะคะ ด้านที่ยังไม่มีซอสน,นะคะเราก็จะโรยซอสลงไปนะคะสเตนะคะไม่ต้องใช้ความไม่ต้องใช้เวลานานนะคะถ้ากระทะร้อนๆใช้เวลาแค่3นาทีก็พอแต่ก็อยู่ที่ว่าถ้าชอบทานสุกก็ เอาให้สุกหน่อนะคะ่ะอันนี้ก็คือไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะอาจริสังเกตได้ว่าจะเห็นความสุกชิ้นมาหนาเนะีค่ะเปสุกช้าเราก็จะเตรียมกานไ,ได้เลยค่ะ เราก็จะเริ่มใส่ถั่วลงไปนะคะ ที่จะใส่เลยไปก่อนตอนที่เราจะทําเนื้อสเต็กก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแต่ว่าที่บ้านมโนไม่ชอบการที่จะใส่เนยลงไปก่อนนะคะเราจะใส่เนยลงไปทีหลังอันนี้คือสุกแล้วค่ะเพราะว่าเราทําสเต็กที่เป็นเนื้อบางค่ะก็ไม่จําเป็นต้องใส่เนยไปก่อนอันนี้เนยเน้นมโนก็จะใช้ในการผัดแล้วก็เป็นซอสท,ที่เหลือจากเนื้อเป็น ที่ออกมาจากเนื้อวัวเนะะี่ยค่ะก็จะทําให้มาเป็นซอสที่ทําโดยที่เราไม่ต้องปรุงอาหารเพิ่มนะคะอันนี้ก็จะหอมเนยมากเลยคะ่ะจากนั้นมะม่ก็จะใส่มนันฝรั่งลงไปนะคะกระหล่ำปลีนี่ใส่ทีหลังเพื่อนะคะ่ะเพราะว่าสุกเร็ว และกลิดความหอมค่ะจากนั้นก็จะใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะกะหล่ำปรีมนโนจะหั่นสไลด์บางนะคะเพราะว่า,อาพอเราลงไปนิดนึงมันก็จะยุบลงค่ะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ะใส่ในไปอีกนิดหนึ่งนะคะแล้วก็จะใส่พิกไทยดำลงไปหน่อย ก็ลดไลงนะคะเสร็จแล้วมันเราก็จะจัดจัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะสเต็กเมื่อน,นี้เสร็จแล้วค่ะอันนี้เป็นเสเต็กที่ทําเองทานเองในบ้านนะคะก็ทําแบบง่ายๆค่ะเห็นไหมคะน่ารับประทานไหมคะวันนี้ต้องมนโนต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชบมมโนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้มนโนด้วยนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหมค่คลิปหน้าคะ่ะบ๊ายบายค่ะ